ยิ้มขอมาตอบคำถามนะคะสำหรับพี่คนนี้นะคะ ถ้าไม่ใส่ชูรสนิดหน่อยเปลี่ยนเป็นรสดีได้ไหม ต้นทุนไม่ต่างกัน เพราะชูรสมีคนแพ้สำหรับยิ้มแล้วนะคะ การปรุงรสชาติของวัตถุดิบยิ้มคำนึงนะคะ ถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างภายในร้านนะคะ ยิ้มกับเฮียก็คือทานเหมือนพี่ๆทุกคนนะคะ เพราะเรามั่นใจในการปรุงวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอนค่ะ ส่วนการผลิตวัตถุดิบลูกชิ้นทุกตัวนะคะ ของยิ้มนะคะ พี่ๆเห็นนะคะ การบีบออกมาแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะได้นำไปต้มนะ จะต้องมีการเปลี่ยนน้ำอีกหนึ่งรอบ แล้วแช่ไว้ในอุณหภูมิน้ำ ที่จะทำให้ลูกชิ้นเซ็ตตัวเด้งนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มนะคะ พอต้มเสร็จนะคะ ด้วยน้ำร้อนนะ ต้องมาน็อกน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งทุกคนทีนี้พวกเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ก็จะหลุดออกจากน้ำที่เราต้มและแช่ ก่อนที่จะเซ็ตตัวไปแล้ว เยอะค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคน แต่ว่ายิ้มจะไม่บอกนะว่า ลูกชิ้นยิ้มไม่ได้ใส่ชูรสอันนี้ไม่ไหม้นะคะ ขอใช้ความจริงในการมาพูดนะคะ แล้วก็ใส่ในปริมาณที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างยิ้มกับเฮียก็ทานเหมือนพี่ๆนะคะ แต่ถ้าพี่ที่แพ้ชูรสนะ ยิ้มแนะนำให้ทำอาหารทานเองจะปลอดภัยกว่านะคะ ถ้าแพ้เยอะนะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากยิ้มนะจริง ๆ ค่ะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศการจัดเซตหม้อไฟด้วยลูกชิ้นปลา